Kick.
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เมรี่เธอหามาแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ อ่ามาแล้ววันนี้ วันวันนี้มีเอ่อ เคลื่อนว่าอย่างล่ะ เคลื่อนว่ามีเป็น เอฟ ซี ซะพี่น้องซะเป็น เอฟ ซี ตัวยงแต่ว่าหัดกะ อยู่บ้านกับเมรี่นี่แหละ อยู่บ้านใกล้ๆกันนี่แหละเป็นเป็นญาติเป็นคุณยายเป็น อ่าพี่ป้าน้าอาของเมรี่แหละพี่น้องข้างบ้านที่ว่าเพิ่นถามข่าวถามข่าวเขามาถามข่าวเรื่องนิลุยชาแนลว่ามาบ้านแล้วบ่เพิ่นก็ถามข่าวเป็นระยะจังซี่นะพี่น้องค่ะก็มื้อเช้ามาก็ได้ได้อ่ามาแตะพุ่นแล้วก็มาบอกเพิ่นว่าอั่นนิลุยกลับมาบ้านแล้วเพิ่นก็ว่า อ่า คันได้ไปอีกฝากคำอวยพรเอ่อไปให้นิลุยในเด้ออีนี่ก็เลยว่า อันเขาสิฝากหลายคนหลายก็สิจำบ่ได้ก็เลยว่าเออถ่ายคลิปไว้ซะนั่นนะพี่น้องค่ะ เนาะ เดี๋ยวอัน มาเบิ่งคุณยายคุณยายนั่งตากเอแดดอยู่แต่ว่าหั่นเดี๋ยวสิย่างไปหาคุณป้าก่อนบางมื้อเช้าเพิ่นย่างมานี่เพิ่นพาอันหลานสาวไปนอนแล้วหลานสาวอันนอนโตเดี๋ยวจังย่างมาหาคุณยายคุณยายนั่งตากแดดซะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวย่างมาเดี๋ยวย่างข้ามไปบ้านคุณป้าก่อนแป๊บนึงนะอู้แดดเด้ เช้าเพิ่นย่างมาแต่เพิ่นอันหลานสาวอันถึงเวลานอนเพิ่นเพิ่นไปพุ่นบ่ได้ก็เลยย่างมาพี่เด้อค่ะ มามาหาหลานสาวรับปุ๋ยแล้ว
นอน
อีหลาน้อยรับปุ๋ย
นั่นน่ะเกิดก่อนนาริตะเดือนหนึ่งได้นั่น
เออ เกิดก่อนนี่รุ่นเดียวกันนี่นี่ซ้ำหมู่กันเนาะนี่เนาะ
จำโมกัน
รับปุ๋ยแล้วเพิ่นฮอดเวลาเพิ่นนอน ฮอดเวลานอน
ก่อนนาริตะเดือนหนึ่งพุ่น
เด้ๆอุ้ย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 อีหลาน้อย
พุ่น เฮ
ตื่นบ่นั่น้ได้ยินเสียงนั่นเนาะ
ย ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงดัง
เองไหนล่ะล่ะเอ้ย
นี่ล่ะอันซ้ำ เอฟ ซี ได้นี่พี่น้องขาถามข่าวถามข่าวเพิ่นก็เบิ่งคลิปตลอดขนาดที่บ้านใกล้กันอืม
เออเบิ่งตลอดมากอยู่
เพิ่นถามข่าวถามข่าวตลอดว่ามาตันระบ่ออกระบ่อยู่หั่นน่ะมื้อเช้ามาเพิ่นก็เลยเลยบอกเพิ่นว่ามาแล้วเพิ่นก็เลยว่าฝากอวยพรให้แหน่เด้อว่า
ถามข่าว ช่วงให้เศร้าเด้อล่ะเอ้ยอยู่ดีเมียงสุขภาพแข็งแรงเด้อบาดนี้
ฮอดบ้านฮอดช่องอะเนาะ
อืม เออฮอดบ้านฮอดช่องมาได้จักมื้อแล้วล่ะ
พากันถามแต่ข่าวแต่ อันก็มาฮอดมื้อวานนี่ล่ะแม่ป้ามาฮอดมื้อวานนี่แหละมาฮอดมื้อวานกับพอดีมื้อวานตอนตุข่อยก็ไปพุ่นนั่นล่ะ
โอ้แม่ เออช่วงให้เศร้าซาบาดนี้นางเอ้ยอยู่ดีมีแห้ง
ฮอดบ้านฮอดช่องอะเนาะมีแต่สิเซาเท่านั้นตัวเดียวบัดนี้
เออเศร้าละบาดนี้เบิดแล้วละบาดนี้ มีแต่สิร่ำสิรวยไปหน้าแล้วบาด
อืมให้พูดอันอันเพิ่นบุญเพิ่นหลายเนาะ
เอา บ่ถึงวางบ่เป็นหยัง
อันล่ะพี่น้องค่ะนี่ล่ะ เอฟ ซี ผู้แรกนี่อยู่ข้างบ้านไม่รีแล้วเพิ่นถามข่าวถามข่าวเพิ่นก็ติดตามอาการเนาะ
มา มาแต่เบิ่งนาฬิตาซุมื้อซุมื้อเด้อ
อืม เฮ้ยบ้านนี่นี่เด้ออันอัน
นะ
เอฟซี
นะ
นาริตะพร้อมเด้อนี่เด้อนี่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 
นาริตาเนี่ยเบิ่งทุกมื้อเลยเด้อนาริตาเนี่ยมักแฮง
อันก็เพิ่นสิมาแข้งนั่นเพิ่นอัน นี่ เป็นหมู่เดียวกันกับหลานสาวเพิ่นนี่นี่ อันนี้ออกก่อนนาริตาแค่เดือนเดียวเองเด้อพี่น้องนี่ อันนี้น้องอะไรนะน้องอะไร
น้องอินดี้
น้องอินดี้นี่แหละเดี๋ยวสิไปผูกเสี่ยวให้อยู่
เออน่ะ โอ้ยน้องอินดี้ผู้อยู่ข้างหน้า
แม่นบ่อีหล่าไอ้อุ้ยบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว
น้องอินดี้
บ่อีหล่าเอ้ย
แน่
นาริตาเอ้ยว่ะ
เบิ่งนาริตาทุกมื้อเลย
เออ ไปไปผูกเสี่ยวเดี๋ยวสิมาผูกเสี่ยวให้ ไปหานาริตาแล้วมาผูกเสี่ยวให้นะคะนี่แหละก็เป็นคำ
อ่าให้ร่ำให้รวยเด้อบาดนี้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรง
เป็นคำอวยพรของอันแม่ป้าของแม่รีเองนะเจ้าค่ะ
อ่าเอ้ย
เห็นบ่เดี๋ยวยางกลับไปหาคุณยายก่อนบัดนี้ อันเพิ่นก็สอดก็ถามแล้วเพิ่นก็ขึ้นอันไปแล้วเพิ่นอันเพิ่นก็ถามว่าสิไปไสก็เลยบอกเพิ่นว่าสิไปพุ่นนั่นล่ะคุณยายแต่ว่าอันมาฮอดมื้อเช้าก็มาเว้าให้เพิ่นฟังว่ามาฮอดแล้วอะนะ แล้วก็ถามข่าวถามข่าวอยู่ตลอดเดะนี่ก็ได้ อะชุบ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอีหยังสวัสดีค่ะ เอฟ ซี เมรี่เทยฮาแม่ เออบอดติ อ่ะบอดติ อืม โอ้ยมันมืดอยู่บ่ยาย
มืดอยู่
เออบ่ได้อยู่ดอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะติ
อืม
มันบ่มืดดอกเออนั่นเด้เอา
ใช่ล่ะ
มาฮอดอันอวยพรบัดนี้
โอ้ โอ้ยพร
เออ
<laughs> ให้มีตัวความสุขความเจริญเด้อ
อืม
หายละบ่
อืม เกือบหายแล้วแต่หายบ่ทันได้สุด ไอ้พวกมันก็ถามข่าวถามข่าวคือกันเด้อพี่น้องนี่เพิ่นก็ถามอยู่เด้อนี่เพิ่นว่ามาแล้วบ่เซาแล้วบ่เพิ่นเฮงว่าโอ้ยอันอันอิหยังก็แอวหักขาหักเพิ่นจั่งใดน้อเพิ่นว่า เอาอันอวยพรให้มันส่วงมันเซาเร็วๆมันลุกแล่น
ให้สวงให้เศร้าเด้อ
อืม
ยุยเอ้ย ให้สวงให้เศร้าเด้อล่ะ เป็นห่วงอยู่เด้อ
ให้ลูกแล่นเด้อติ
ลูกแลนแน่เด้อ
เออ ลูกแล่นฟ้าวลูกแล่นติ
อืม
เพิ่นแฮ่งว่าโอ้ยเจ้าเร็วๆเด้ออีหล่ะบัดเพิ่นแฮ่งถามข่าวเพิ่นเพิ่นไปหัวเพิ่นว่าอันอิหยังนอนจั่งใดน้ออัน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  มันสิเซาง่ายบ่อันอันอันมันแฮ่งย้านเพิ่นอันอิหยังก็เคิ้นว่าหยังก็อันอันย้านอันย้านผัวมันปาเขาจะว่าผัวมันสิปาได้จั่งใดพวกข้อยว่าจั่งซี้นะพี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงอีอยู่มันอันมันปวดเอวอันนั้นมันย้านมันเจ็บเอวเอวมันหักเอวมันหยังซี้เพิ่นก็คิดหลายนำเด้อบัดเพิ่นถึงถามถึงสอ
อ่ แม่ปะกุ้ง
เอามาแล้ว
แม่ปะกุ้ง
มาแล้วโอ้ ยตื่นแล้วไปกวดเพิ่นมาหาเพิ่นตื่นซ้ำ กำลังหลับ
มันอยากตื่นแต่ดนแล้วนอนดนแล้ว
อืม กำลังหลับพี่น้องเพิ่นก็มาฝิงแดดกันเพิ่น
แม่ป้าเพื่อนน่ะ แม่ป้าน้องยินดีนี่ก็เป็นหมู่เดียวกันเด้อกับอันอันนั้นแพ้วพ้าวนั่น
เอาไปเอาเออรุ่นเดียวกันเอากุ้งเดียวกัน
เขาโรงเรียนน้ำกันเด้อเพิ่น
รุ่นเดียวกันก็เอากุ้ง
ว่าเพิ่นเข้าโรงเรียนน้ำกัน เพิ่นเป็นหมู่เดียวกันมันชื่อได้บ่บู้นี่หมู่เพิ่น
อาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋อีล่ะ อาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋
เอฟซีนี่นี่
ว้าย
เพิ่น
นี่นี่เอฟซีนี่นี่
อาจารย์อาเต้นใส่อีหล่ะเต้นใส่เร็วๆไอ้อาเต้นใส่เร็วๆเดี๋ยวอีหล่ะก็สิเป็นยูทูบเบอร์นะอีหล่ะเนาะ
ซีนี่นี่ เอฟซีคือกันเลยกับน้องนาริตะคือกันนี่นี่ค่ะเป็นหมู่น้องนาริตะเหมือนเด
อาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋ เออ
เบิ่งทุก้เมื่อแล้วนะนิตะ
อ
อืม ไอ้เอออีอยู่ติดตามเพิ่นก็ดิพี่ลาเป็นอันอัน เอฟ ซี เบิดพี่น้องค่ะ เอฟ ซี เบิดได้นี่เพิ่นยังเหมือนกลางเว้นยามเที่ยงยามอันแลงมาเพิ่นก็มานั่งฝอยกันอยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะจุ่มอันอัน่นี้
เบิ งถามข้าวถามข้าว
เออ
สาวนี่ลุยอยู่
ออกมาแล้วออกมาแล้วกระถาอันการรักษาเจ้าของกระถาแบบว่าแบบ
เนาะ
ทาช่วงทาเศร้าแล้วมันทาแล่น
หายเร็วเด้อ
อืม
เศร้าและละแข็งแรง
เอาเร็ว
จำ
แล้ว
เลย
เศร้าแล้วล่ะแต่ว่าหันการแบบว่าอันอันอันเกินว่าหยังก็แบบแบบ เอ่อบำบัดให้มันแบบว่าได้แล่นจังซี่น่ะนะ
เออ
มันแข็งแรงดีคือหยังดีมันอันมันใจมันสู้ใจมันสู้มันบ่ได้อันนี้เดะอยู่
โมนาริตะ
เศร้าซะอีหล่าเอ
อืม้
ยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยคือเก่า
มีแต่ผู้เป็นห่วงเด้
อืมเบิ่งอยู่
มีแต่ เอฟ ซี เบิดได้เริ่มระแวกหมู่นี่ปันผู้ใดย่างไกลอันไปไกลมาก็ถามข่าวถามข่าวเด้ นิรุย
ก็ละนอนเบิ่งอยู่ซุมื้อ
นี่รุยชาแนล
นิรุยชาแนล
เออโอ้ย
กับน้องนาริตาน่ะเบิ่งเพิ่นละจอมเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อมื้อละเท่าใดรอบ
เมื่อคืนก็ไปได้นะนิตาเมื่อคืนนาริตาก็อยู่พุ่นเดือนนั้นอยู่จนฮอดประมาณทุ่มสองทุ่มเวลาอันแม่เพิ่นก็พาเมื่อแววก็พาเมื่อพาเมื่อนอน
บ่ เพิ่นอยู่โรงพยาบาลจั่งซี้เช้าอันแพรวพาไปเยี่ยมก็เบิ่ง เบิ่งว่าเพิ่นแข็งแรงขึ้นนำซุมื้อซุมื้อก็เบิ่ง
อู้ยหมอเราพาไปวนเบิ่ง
นั่นล่ะ
เหลือแต่ลูกแล่นเท่านั้นล่ะเดี๋ยวนี้นั่น
เออ
หมู่ไปหากันจวดจวดเชบัว
เว้าคือเก่าหั่นล่ะติ
ก็คือเก่าก็คือเก่ามันล่ะใจมันสู้อยู่ใจมันอันนี้แต่ว่าหั้นนั่นมันอันต้องรักษาอันร่างกายอิหยังมัน
ที่อะไรล่ะอีหล่ะก็เป็นเอฟซีนาริตะ
ฮัลล่ะพี่น้องคะกะอ่า
เอฟซีนาริ
ให้คุณยายกับอ่าคุณป้าคุณน้านี่ล่ะพี่น้องคะมาอวยพรแล้วก็อ่าให้กำลังใจนะคะเพราะว่าเพิ่นก็ถามฮอดถามถึงเพิ่นสิฝากข่าวฝากข่าวฝากอ่ากำลังใจไปให้ก็เลยว่าย่านจำบ่ได้ก็เลยถ่ายคลิปไปละให้พี่น้องเบิ่งพร้อม แล้วก็ให้นิลุยเบิ่งพร้อมนะคะฮัลล่ะพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ อ่า อ่าของพวกเราด้วยนะคะ กลุ่มนิรุยชาแนลนะคะ ฝากไปให้กำลังใจนิลุยหลายๆนั่งสิได้แลนขึงขังเร็วๆนะคะ ฝากไว้สำนี้ละพี่น้องค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะเอาคุณยายคุณป้าคุณนาคุณบ๊ายบายนะคะ
ค่ะบ๊ายบายเออ
นั่น